갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.
DBL XLT ค่ะ คันนี้นะคะ หล่อๆเลยค่ะ กับชุดแต่ง wide body นะคะ กับ Mac นะคะ ขนาด 20 นิ้วค่ะ Offset -24 แล้วก็ไฟท้ายรูปตัว C ไฟหน้า Mustang ค่ะ มาชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เริ่มจากสกู๊ปด้านบนนะคะ สกู๊ปด้านบนเป็นสกู๊ปทรงฟิตจ้า สกู๊ปทรงฟิตรูปม้า Mustang นะคะ สีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านค่ะ รูปม้าทำเป็นสีดำค่ะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ หล่อสุดๆไปเลย กระจังด้านหน้านะคะ เป็นกระจังสีดำนะคะ พร้อมกับไฟ นี่ค่ะ เป็นสีส้มเป็น LED แบบนี้นะคะ ชุดกันชนหน้าชุดนี้เรียกว่าชุด wide body ค่ะ สังเกตชุด wide body เขานะคะ ก็จะมีแก้มข้างที่โป่งออกมาเรานะคะ เปลี่ยนทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ถอดชุดเดิมออกค่ะ ทั้งเซตเลยนะคะ ไม่ว่านี่ค่ะ ตั้งแต่ชิ้นนี้นะคะ แล้วก็ชุดหน้าของเขาทั้งหมดตรงนี้คือถอดออกหมดเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นชุด wide body แล้วก็ชิ้นด้านหลังตรงนู้นด้วยนะคะ เดี๋ยวส้มจะพาไปดูนะคะ ที่ละจุดเลย มาดูชุดกันชนด้านหน้าก่อนนะคะ กันชนด้านหน้าเขาจะเป็นรูปตัวสีหันออกแบบนี้นะคะ สีนะคะ ชิ้นงานด้านบนจะเป็นสีดำเงานะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีดำด้านแบบนี้ค่ะ ไฟตัดหมอกมาให้แล้วจากโรงงานนะคะ เราก็ใส่กลับเข้าไปให้กับคุณลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ ตัวเซ็นเซอร์นี้ทำไว้เป็นเซ็นเซอร์เผื่อว่าคันไหนที่เป็น ตัว Wildtrak นะคะ ก็สามารถใส่ได้นะคะ เราก็จะติดเซ็นเซอร์เดิมเขาเข้าไปด้วยค่ะ มาดูระบบไฟกันค่ะ นี่หล่อสุดๆไปเลย เป็นไฟ 3 step นะคะ ไฟ Mustang ค่ะ เป็น 3 ขีดแบบนี้นะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะ ใส่ไฟวงแหวนนะคะ เป็นวงกลมนะคะ เป็นสีขาว แล้วก็ใส่ตัวดวงตาของเขาเนี่ยเป็นสีฟ้าด้วยค่ะ ลูกค้าสามารถสั่งออเดอร์ได้นะคะ แล้วก็ไฟวิ่งค่ะ เป็นสีส้มนะคะ แบบนี้ ตอนนี้เราเปิดไฟฉุกเฉินไว้นะคะ ก็เลยจะเห็นเป็นลักษณะนี้นะคะ แก้มข้างค่ะ สังเกตนะคะว่าจะโป่งออกมาแบบนี้ค่ะ คันนี้เราใส่ offset -24 นั่นเองค่ะ มาดูชุดด้านข้างกันนะคะ คิ้วล้อนี่คือมากับชุดเซ็ตของ wide body นะคะ มาดูช่วงล่างของเขาค่ะ นี่ช่วงล่างของเขานะคะ เราก็เปลี่ยนนะคะ ตัวปีกนกนะคะของ Pro Fender เข้าไป แล้วก็ใส่ก้อนรองเข้าไปนะคะ คันนี้ยก 2 นิ้วค่ะ แล้วก็โช้คเนี่ยเราก็เปลี่ยนด้วยเช่นกันค่ะ นี่โช้คนะคะ นะคะ เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงให้กับคุณลูกค้าด้วย ส่วนล้อนะคะ นี่ก็เป็นล้อขนาด 20 ค่ะ ลายหล่อๆแบบนี้เลย ลายเหมือนดาวนะคะ หันออกมาอีกหน่อยนี่ ให้เห็นเต็มๆวงกันนะคะ Offset -24 ค่ะ ดูอย่างไรนะคะ Offset -24 นะคะ ก็คือว่านี่ค่ะเป็น center ของเขา แล้วก็ เราก็จะออกมาแบบนี้นะคะ center ของเขาออกมา ล้อจะยื่นออกมาจากตัวรถนะคะ ซีรีส์เบอร์ยางนะคะ คันนี้อยู่ที่ 33 นะคะ 12.5 ค่ะ เป็น R20 ค่ะ กระจกข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็กันสาดนะคะ ราวหลังคาเราติดให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยค่ะ เบ้ารองมือจับค่ะ ป้องกันรอยขีดข่วนติดให้เรียบร้อยนะคะ บันไดข้างมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูชิ้นหลังของตัวรถกันนะคะ ชิ้นนี้ค่ะที่ส้มบอกว่าเขาถอดออกไปนะคะ เราต้องถอดชุดเดิมของเขาแล้วก็ เอางานชิ้นนี้มาใส่เป็นชุด wide set wide body นะคะ พร้อมกับคิ้วตัวนี้ด้วยมาเป็นเซตเลย ช่วงล่างด้านหลังนะคะ เราก็ใส่เป็นโช้ค Profender เช่นกันค่ะ เดี๋ยวส้มพาไปดูช่วงล่างก่อนนะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะ ช่วงล่างนะคะ ก็ใส่เป็น ของ Profender นะคะนี่ เป็นของ Profender แล้วก็สีน้ำเงินน้ำเงินด้านขวามือนะคะ ก็คือก้อนรองนั่นเอง ยกให้มันสูงขึ้นไป 2 นิ้วนะคะ ใส่ทั้งด้านซ้ายด้านขวานะคะ โช้คก็คือใส่ทั้งหมด 4 ต้นเลยนะคะ นี่เป็นของ Profender ค่ะ เป็น monotube 2.0 ค่ะ นี่มาดูด้านท้ายตัวรถกันบ้างค่ะ ด้านท้ายตัวรถนะคะ ก็ติดตั้งเป็นไฟรูปตัว C แบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราเปิดไฟฉุกเฉินไว้นะคะ ก็เลยจะเห็นเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ข้อฝาท้ายนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ อักษรโลโก้ Ford นะคะ ตรงครอบฝาท้ายเนี่ยเราก็ทำเป็นสีดำเงาค่ะ คันนี้พิเศษนะคะ ติดตั้งกล้องเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าด้วย นี่ค่ะ ติด ข้างใต้นะคะ โลโก้ตรงนี้ถอดโลโก้เดิมออกนะคะ แล้วก็ติดเข้าไปใหม่ กันชนท้ายนะคะ ก็มาจากโรงงานเรียบร้อยค่ะ พร้อมเซ็นเซอร์ถอย คันนี้มีพิเศษเพิ่มเติมนะคะ ด้านบนนี้เราติด Roller Reed Slide ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นแบบใช้มือดึงนะคะ เผื่อลูกค้าที่ต้องการเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ก็สามารถติด Roller นะคะ ด้านท้ายแบบนี้ได้เลยค่ะ ค่ะกับลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบรถนะคะ DBL นะคะแต่ง wide body นะคะล้อแม็กนะคะ 20 นะคะออฟลบ 24 แบบนี้นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามปรึกษาส้มจี๊ดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0922599346 นะคะ ยังไงก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องส้มจี๊ดฟอร์ดไว้ด้วยนะคะ ลาไปด้วยภาพรถสวยๆคันนี้เลยค่ะ
I'm going, going, going crazy.
สวัสดีค่ะ
어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going, going, going crazy. 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루.